ครลากเสียงยาวที่สุดไรลากเสียงยาวที่สุดครลากเสียงยาวที่สุดชนะมันสแนค็คมันฝรั่งไมยสแน็ค <c oughs> มันฝรั่งทอดที่โคตรอร่อยไมยสแน็ค <c oughs> มันฝรั่งทอดที่โคตรอร่อย มันฝรั่งทอดที่โคตรอร่อยไมซสแน็คมันฝรั่งทอดที่โคตรอร่อยไมซสแน็คมันฝรั่งทอดที่โคตรอร่ทอย คิดว่าใครชนะคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างนะครับไม่ไม่ไม่กูแพ <avez> <se ller> ้กูแพ้กูแพ้กูชนะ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 